ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเมื่อครั้งที่เข้าแข่งขันและได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี 2007 ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการและในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุยคุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ในรายการ Variety Teen
เรามีแฟนแล้วมีผลอะไรกับชีวิตของเราไหม
มันอยู่ที่การป้องกันมากกว่า
ถ้าอยู่ที่การป้องกันมากกว่าผมว่าการป้องกันไม่ให้มีเซ็กมากกว่าหรือเปล่า
มันก็คงบอกไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าสำหรับหนูมันก็20ขึ้นก็คงโอเคแล้วค่ะไม่ใช่ว่าโอ้โห13ก็จะมีกันแล้วมันก็
อย่างเรื่องเล็กๆอย่างเริ่มจากบุหรี่ในทุกโรงเรียนมีปัญหาด้านนี้อยู่แล้วเราจะป้องกันยังไงให้เขาไม่สูบ ผมเชื่อว่าเรายอมรับในจุดนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะพลาดก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วเราได้เรียนรู้กับ สิ่งที่เราพลาด
สรุปเป็นกระเทยป่ะ
ผู้ชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนหน่อยพี่มาจากรายการ Variety Teen Variety มันๆของคนวัยทีนวันนี้จะขออนุญาตมาสัมภาษณ์เราซึ่งเราเป็นคนวัยทีน อยู่ในเขาเรียกว่าสถาบันอันนี้ที่ชื่อว่า
สันติราษฎร์วิทยาลัย
สันติราษฎร์วิทยาลัย ครับผมก็สันติราษฎร์ตอนนี้ชื่อเต็มว่า
สันติราษฎร์วิทยาลัย
สันติราษฎร์วิทยาลัยเนี่ยมีระบบการเรียนศึกษาแบบชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าทำไมที่นี่ถึงใช้ชื่อว่าสันติราษฎร์
ก็คือ แต่เดิมเนี่ยโรงเรียนสันติราษฎร์นะครับก็เคยเป็นของเอกชนมาแต่พอมีทางกรมตำรวจเข้ามาช่วยดูแลเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ดูเกี่ยวกับทางกรมตำรวจมากขึ้นก็เปลี่ยนชื่อสันติราชวิทยาลัย
คือดูว่าให้แนวแบบว่าคล้ายๆกับการบริหารการจัดการของตำรวจหน่อยนึง
ใช่ครับ
จึงใช้คำว่าสันติราษฎร์
ใช่ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงกับเมื่อเรารู้ประวัติโรงเรียนมาแล้ว
ผมคิดว่าเป็นสันติราษฎร์ก็เป็นโรงเรียนที่ดีแห่งหนึ่งไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยเหมือนกันนะครับก็
อ่าฮะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกเรียนยังไง
ตรงนี้มีใครทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนไหม
ครับก็ช่วยงานโรงเรียนเรื่อยๆครับก็เวลาโรงเรียนมีงานอะไรก็ช่วยมาช่วยตลอด
อ่า อ๋อแล้วมีใครเป็นนักกีฬาไหม ดนตรีนักกีฬามีไหม
Always on the outside, always looking in.
นี่ครับเพลงหยุดเพลงหยุด ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง นี่คือความสามารถของนักศึกษาหรือนักเรียนของโรงเรียนสันติราษฎร์ซึ่งพวกเขาเป็นวงมีวงใหญ่ซึ่งวงเนี่ยเขาสามารถรับจ้างเล่นตามที่ต่างๆได้ไปออกรายการดังๆหลายที่นะครับลองฟังดูครับ อยากจะหยุดเวลานี้
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมี
เธอเข้ามา ให้ฉันรู้เหนื่อยล้า ผมรอท่อนฮุกอยู่เนี่ย หยุดหยุด
ชีวิต
อยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวขอทำเป็ดหน่อย สวัสดีครับน้องๆครับรบกวนครับสวัสดีครับที่มาจากรายการ Variety Teen ก็เมื่อสักครู่ก็สัมภาษณ์น้องๆไปกลุ่มหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะมาคุยกับเรากลุ่มหนึ่งซึ่ง ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นม.6 ป่ะ
ใช่ครับจบแล้วครับ
จบการศึกษาแล้วนี่ก็จบแล้วเหมือนกัน
จบแล้วค่ะ
จบแล้วและนี่
นี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 ครับ
กำลังอยู่ม.6
ขึ้นม.6 ครับขึ้นม.6
ขึ้นม.6 คืออย่างนี้ตอนเนี้ยในขณะที่เรากำลังจะจบเนี่ยเราเตรียมตัวยังไง
ก็มีอ่านหนังสือบ้างครับเรียนพิเศษทำความเข้าใจกับ สิ่งที่เราจะเรียนนะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะเรียนอะไรอะไรเงี้ยครับ
แล้วคิดหรือยังว่าจะเรียนอะไร
ก็เนี่ยครับนั่งเลือกคณะอยู่ครับ
นั่งเลือกคณะกันอยู่ แล้วเรา
วิศวะครับ
วิศวะทำไมถึงเลือกเรียนวิศวะ
ความชอบ
ความชอบ
ก็
ชอบการคำนวณ แล้วเรา
ก็วิศวะเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วตอนนี้จบเลยยัง
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว อันนี้คือจบไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ที่เรียนต่อหรือยังฮะได้แล้วเริ่มจากคนนี้ก่อน
ได้
ตอนนี้เรียนที่
ราชมงคลธัญญา
ราชมงคลธัญญาคณะ
วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์
วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ ชื่อเก๋มาก แล้วเราเตรียมตัวยังไงในการที่เราจะไปเรียนคณะเนี้ย
ก็ขยันหน่อยอ่ะ
ขยัน
ใช่
อ่านหนังสือ
ขยันมากขยันมากไม่ใช่ขยันหน่อย
ถ้าหน่อยดูท่าทางน่าจะยาก แล้วถัดมาทางนี้
ตอนนี้อยู่พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
อ๋อคณะ
สัตวศาสตร์ครับ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่เราจะเรียนได้เกษตรเพิ่มขึ้นเป็นพวกเกี่ยวกับฟาร์มการดูแลสัตว์เพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วก็การแปรรูปจะมีเอกให้เลือก
อ๋อ อย่างนี้ตอนเราจบมัธยมนี่เราเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ทำกิจกรรมด้วยก็อยู่ประมาณ 2.75 ครับ
ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
ไม่สูง
ไม่สูงเท่าไหร่คือไม่เหมือนพวก 3.5 3.8 อะไรพวกนั้น
อันนั้นเขาเรียนอย่างเดียว
พวกนั้นน่าจะแว่นหนาๆอย่างนี้ป่ะ 3.5 ป่ะ
3.2
3.2 ไม่ครบอ่ะ 3.2 ไม่ไหวโอ้โห คิดอย่างไรกับคำว่า รักในวัยทีน
เรื่องปกติ
เรื่องปกติ
มันก็มีทุกคน
puppy love ธรรมดา
นะฮะคือธรรมดา ถ้าเกิดเจาะจงเข้าไปว่าเรามีแฟนแล้วมีผลอะไรกับชีวิตของเราไหม
มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ใช่
อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แล้วแต่คนทำ
ถ้าเกิดว่าเราได้แฟนที่แบบชักชวนกันเรียนดึงกันเรียนก็มันก็ดีกับตัวเรา
ใช่
แล้วเคยอกหักไหม
ประจำ
พออกหักแล้วมีผลในชีวิตเราไหม
ไม่อะพี่
ไม่มีผล
ใช่เรื่อย
แล้วตอนนี้มีแฟน
ค่ะ
เป็นยังไงฮะแฟนคนนี้
ก็
ทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมปกติแต่จะดูว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ทำไม
เพราะก็เหมือนกับว่าก็เหมือนน้องคนนี้ที่บอกไม่เรียนแล้วแฟนช่วยอย่างเงี้ยหนูก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยดึงเขาขึ้นมา จากเหวอะไร
ประมาณว่ามีแฟนเนี่ยกลับกลายเป็นภาระของเราที่ต้อง
ไม่ใช่ภาระคือแบบทำให้เราแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่
เข้าใจตอบ <laughs> แล้วก่อนที่จะมีแฟนคนนี้นี่เคยมีมาก่อนไหม
ก็คุยมีคุยอย่างเดียว
คุยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน
ใช่
เซ็กในระหว่างที่เรายังเป็นวัยทีนอยู่เงี้ยเรามีความรู้สึกยังไง
มันอยู่ที่การป้องกันมากกว่า เพราะเดี๋ยวนี้เหมือนสังคมมันเปิดกว้างมากขึ้น แล้วเราต้องดูแลตัวเอง ต้องนึกถึงคนข้างหลังเรา
ป้องกันมากกว่า อยู่ที่การป้องกันมากกว่า ป้องกันยังไง
ก็อย่างเดี๋ยวนี้ มันจะเปิดกว้างขึ้นในการเรื่องดูแล ในเรื่องเซ็กพวกการใส่ถุงยาง การ safety ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้ปลอดภัยเพราะว่าการที่เราเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นกลายเป็นเรื่องที่ มีปัญหามากใน วัยรุ่นในสังคม เราต้องนึกถึงคนที่เขาดูแลเรามากกว่าซะส่วนใหญ่
นึกถึงคนที่เขาดูแลเราคือใคร
คือพ่อคือแม่
ถ้าอยู่ที่การป้องกันมากกว่าผมว่าการป้องกันไม่ให้มีเซ็กมากกว่าหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เราน่าจะ save ตัว
เราต้อง save ตัวเองเพราะว่าเราต้องรู้ว่าอายุเรายังไม่ถึงแล้วเราก็หน้าที่ของเราคืออะไรมากกว่า
ในความคิดเห็นของเราเราคิดว่าอายุเท่าไหร่ถึงควรที่จะมีเซ็กได้
อย่างน้อยก็ขอให้จบ
แต่งงานก่อน
บรรลุนิติภาวะ
คิดว่าตัวเอง
พร้อม ที่จะรับผิดชอบคน
เท่าไหร่ที่คิดว่ามีพร้อมอายุ
ทำงานได้ไหม
27เนาะ27 28
27 28เลยเหรอ
ใช่
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่
ไม่ความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้27 28แล้วนี่เราคิดว่าอายุเท่าไหร่คนที่ถึงจะมีเซ็กได้
ของหนูคิดว่าถ้ามีความรับผิดชอบอะถ้าคิดว่าไม่ต้องพึ่งพ่อแม่แล้วตัวเองสามารถ หาเงินได้แล้วอะไรอย่างนี้ อายุมันไม่ สำคัญ
อายุมันไม่สำคัญ ผมเนี่ยรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่อายุ13
โอ้
ผมหากินเองตั้งแต่อายุ13แล้วผมไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ตั้งแต่อายุ13อย่างนี้ผมก็มีเซ็กได้ตั้งแต่อายุ13มาเลย
ก็สังคมไง
สังคม
อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ใช่มันอยู่ที่ตัวเรานะ
อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ไม่มีใครบังคับเราได้เรื่องแบบนี้
ใช่
อยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกมีหรือไม่มี
ใช่
อ่ะแล้วนี่
ก็มันถ้าจะบอกว่ามีได้ตอนไหนเนี่ยมันอาจจะระบุไม่ได้ชัดขนาดนั้นว่าเราจะมีตอนไหนเลย ถ้า
ตอนที่ไอตอนไหนนี่คงไม่ใช่อ่ะ คือมันต้องมีตอนที่แบบตอนมีอ่ะ
ถ้าจะบอกว่าให้มีอายุตอนไหน
ตอนอายุ
มันก็คงบอกไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าสำหรับหนูมันก็20ขึ้นก็คงโอเคแล้วค่ะไม่ใช่ว่าโอ้โห13ก็จะมีกันแล้วมันก็
คือบางที ต้องเข้าใจว่า12 11ก็มีแล้ว
ใช่
คราวนี้ ความคิดเห็นของผมก็คืออยากจะอธิบายว่ากฎหมายเขากำหนดไว้ว่าบุคคลที่อยู่ในความดูแลของบิดามารดาคือ 18 18 ถึง 20เนี่ยยังอยู่ในความปกครองของบิดามารดาอยู่เพราะฉะนั้นถามว่าผิดกฎหมายไหมยังผิดอยู่นะ กฎหมายของประเทศไทยเนี่ยร้อยละประมาณนะ 80% ขึ้นไปอิงศาสนาพุทธ
ใช่
ศาสนาพุทธเนี่ยเขาแนะนำให้เราควรที่จะ พ้นจากขีดข้อกำหนดของการดูแลของบิดามารดาก่อน ถึงจะควรที่จะมีเซ็กได้ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของพี่ซึ่งเคยเป็นอดีตวัยทีน ปัจจุบันก็ทีนเหมือนกัน แต่เป็นทีนสุดท้าย เนี่ยอย่างสันติราษฎร์เป็นโรงเรียนสหคือมันค่อนข้างจะอันตรายนะมันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องคบกันเรื่องบางทีถึงขั้นมีในโรงเรียนสมมุติเรื่องยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรา จะป้องกันมันยังไง
สำหรับโรงเรียนของเรามันก็ safety ในระดับพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งมองว่าอย่างโรงเรียนเราก็จะมีการติดกล้องวงจรปิดในการทุกโรงเรียนแต่ในทุกโรงเรียนมันก็มุมอับแต่ทางคณะกรรมการนักเรียนกับครูก็ทำงานอย่างเต็มที่ในการดูแลน้องอย่างกรรมการนักเรียนก็จะมีเวรประจำในการดูแลในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเรื่องเล็กๆอย่างเริ่มจากบุหรี่ในทุกโรงเรียนมีปัญหาด้านนี้อยู่แล้วเราจะป้องกันยังไงให้เขาไม่สูบ แล้วก็ในบุคคลที่สูบเนี้ยเราสามารถ ติดตามผลเขาได้ในการที่บางทีจับเข้าค่ายมาดูแลในการเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชิญผู้ปกครองมาพูดคุยแล้วก็ พาน้องเข้าในการอบรมในการปรับตัวในการเรื่องบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องชู้สาว ซึ่งในโรงเรียนบางทีเด็กจะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการจับได้หรือมีปัญหาแต่ถ้าเกิด เป็นแฟนกันปกติ puppy love สนุก นิดๆหน่อยๆอย่างงี้ก็มีบ้าง
อันนี้พี่เข้าใจ
ใช่ครับ
สื่อของวัยทีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้องๆทางบ้านเขาแบบคิดได้ค่ะ
สิ่งเหล่านี้วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาคืนเราครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จแน่ๆครับ
อืม
เป็นใครอ๋อ เป็นกระเทย
จบสรุปเป็นกระเทยป่ะ
ผู้ชายครับ
แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งสมมุติว่าในกรณีที่เกิดว่า เราเกิดการที่เรามีปัญหา ต่างๆนานาปัญหากับครอบครัวเราปัญหากับเพื่อนปัญหากับแฟนหรือปัญหาที่ entrance
ครับ
ถ้าเราเครียดมากๆทำยังไงดูชีวิตเครียดไหม
ก็มันก็มีบ้างตอนช่วงเอนทรานนะคะ แต่ถ้าถามว่าทำยังไงก็ผ่อนคลายก็ฟังเพลงดูหนังอะไรก็ได้
ฟังเพลงดูหนังเราก็จะโอเค แล้วปัญหานั้นมันหายไปไหม
คือถ้าเราช่วงนั้นมันจะไม่หายหรอกค่ะอาจจะคลายเครียดได้บ้างแต่ถ้าหลังจากเอนทรานซ์เสร็จแล้วมันก็หายไปหมดแล้ว
คือถ้าติดก็
ไม่เครียดอะไรแล้ว
โอเคถ้าไม่ติดก็โอเคไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อแล้วเราอ่ะ
โอเค
ของผมก็จะไปเล่นกีฬาอะไรพวกเนี้ยครับออกกำลังกายให้
อ๋อฮะ
มันรู้สึกแบบว่า
เล่นกีฬาออกกำลังกายอ๋อนี่เหมือนผมชอบเล่นฟุตบอล
ใช่ เพราะถ้า
แล้วเราล่ะถ้าเกิดมีปัญหาเราทำยังไง
หนูอยู่กับเพื่อนมากกว่าถ้าเครียดเรื่องแบบนี้มันไม่สมควรที่อยู่คนเดียวมันฟุ้งซ่าน
อ๋อ อือฮึอือฮึ
มันเป็นความคิดนะคะ
อือฮึ
คิดว่ามันยังไม่ใช่ที่สุดของชีวิตไง
อืมยังที่มัน
มันยังมีอะไรที่เยอะกว่านี้ใช่
คนที่เขาเจอปัญหามากกว่าเราก็มี เราก็จะได้สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
ใช่ เขาเรียกว่าปลอบใจตัวเอง
แล้วน้องที่มีปัญหาทำยังไง
ก็ถ้าเกิดมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะปลงแล้วก็ยอมรับเพราะสิ่งที่เราทำเรื่องพวกนี้คือบางทีถ้าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วผมเชื่อว่าเรายอมรับในจุดนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะพลาดก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วเราได้เรียนรู้กับ
อืม
สิ่งที่เราพลาดครับ
ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมาค่อยแก้ไขกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ค่อยมาแก้ไขเพราะเราไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวครับเพื่อนพ่อแม่เป็นที่ปรึกษาที่ดีกับเราอยู่ตลอดครับ
อืม อืม เราจะทำยังไงให้ราษฎรมีสันติ
ถ้าอยากให้ราษฎรมีสันติเกิดจากความเข้าใจก่อนครับมันอยู่ที่จุดความยอมรับมากกว่าครับ
ให้เห็นก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
เราไม่สามารถทำให้ใครชอบเราได้หมดทั้งหมดหรอกครับแต่ว่าอยู่ที่เราจะตอบสนองหรือนีดของเขาได้มากแค่ไหนเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม
เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถทำให้เขาได้เต็มที่ 100% หรอกครับอยู่ที่ว่าความพึงพอใจของเขาจะได้แค่ระดับไหน
อืม อืม ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
18 ครับ
18นี่ฮะนี่ความคิดของวัยทีนอายุ18นะฮะ คือผมมีความคิดเช่นเดียวกันคือเห็นด้วยว่าต้องเกิดความเข้าใจกันต้องมีความสามัคคีถึงจะทำอะไรแล้วมันก็จะไปด้วยกันพร้อมๆกันถ้าเมื่อไหร่ที่ในกลุ่มของเราในคณะของเรามันขาดความสามัคคี มันไม่มีสันติอยู่ ในสมาคมเราหรือในราษฎรที่ปกครองกันอยู่เพราะว่าทำอะไรมันก็จะค่อนข้างจะมีการติดขัดนะอันนี้ อยากจะให้ พี่ที่จบไปแล้วมีอะไรที่จะฝากเตือนน้องๆที่ยังเรียนอยู่
ก็ ให้ขยันค่ะ <chuckles> อ่านหนังสือตั้งใจเรียนเพราะว่าการขยันอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในการที่จะทำให้เราเอนทรานซ์ติดหรือว่าอะไรแม้แต่ภายภาคหน้าก็ตามค่ะ
อืม อืม
การตั้งใจเรียนดีที่สุด
อืม อืมแล้วนี่
ก็อยากให้ใช้ชีวิตของมัธยมให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้ ประสบการณ์และได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆกับตลอด6ปีที่ได้ทำกิจกรรมหรือว่าแม้กระทั่งการตั้งใจเรียนก็ตามนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาคืนเราครับว่าเราจะได้ใช้ในชีวิตในภายภาคหน้าแน่ไม่ว่าจะการทำกิจกรรมหรือการเรียนก็ตามแล้วเราจะประสบความสำเร็จแน่ๆครับ
อืม อืม อืม
3 4 เอ้า ฮิป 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 ฮิปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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  วายวายวายชอบผู้ชายมากเลยไม่เคยไม่เคยคิดจะแย่งของใครคนนู้นก็หล่อคนนี้ก็หล่อใช่ไหมโอ้ยฉันเป็นใครอ๋อ ฉันเป็นกระเทย
สวัสดีครับน้องๆครับ สวัสดีครับที่มาจากรายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนวัยทีนตอนเนี้ยมีคนไหนเนี่ย ทำงานระหว่างเรียนไหมคุณน้อง
คือทำเดือนแรกก็ได้ประมาณ 9,000 กว่าค่ะ
โอ้ เราคิดไหมว่าเราจะไปทำงานอะไรนอกจากงานอันนี้หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว
ก็คิดค่ะ
งานอะไร
ก็ถ้าเป็นหนูหนูก็จะไปทำเกี่ยวกับพวกแบบ นิเทศนะคะ
นิเทศ
เรียนต่อคณะนิเทศ
เรียนต่อคณะนิเทศทำงานเกี่ยวกับเรื่องนิเทศเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ที่เป็นโยงใยเครือข่ายของนิเทศ
ใช่ค่ะ
แล้ว คิดไหมว่าหลังจากที่เราได้ ทำงานตรงเนี้ย เราเอาเวลาที่เราทำงานตรงนี้กับเวลาเรียนตรงเนี้ยมาจอยกันยังไงบ้างเราเผื่อเวลายังไง
ก็เราต้องรู้ว่าเราทำงานเวลาเท่านี้นะแล้วก็เวลาเรียนของเราเวลาอ่านหนังสือของเรา แล้วก็เวลาพักผ่อนของเราอะไรอย่างนี้เวลา แบบว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องแบบแบ่งปันจัดส่วนแบบเวลา
อ๋อคือเราจัด step เวลาไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยฮะตอนนี้อยู่ในรายการ Variety Teen เนี่ยน้องอยากจะฝากอะไรกับ วัยทีนหรือวัยที่ปกครองวัยทีนอยู่ก็คือวัยคุณพ่อคุณแม่เราที่ดูรายการนี้อยู่ไหม
ก็อยากจะฝากไว้ว่าวัยทีนเนี่ยนะคะก็แบบสามารถแบบว่าเป็นสื่อนำให้แบบว่าเรามีความคิดหลายๆด้าน แล้วก็สามารถให้แบบว่าน้องๆหรือคนที่แบบว่า ดูหรือว่าชมของเราก็แบบว่าสามารถแบบเอาแบบปรับชีวิต หรือว่าดูสิ่งที่แบบว่าตัวเองกำลังจะก้าวไปว่าตัวเองจะก้าวไปในทางไหนที่ดีหรือว่าคนที่กำลังจะก้าวไปในทางที่ผิดให้คิดแล้วก็ ดูว่าถ้าเกิดเราทำสิ่งนี้ไปผล ที่ออกมามันจะเป็นยังไง สื่อของวัยทีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้องๆทางบ้าน เขาแบบคิดได้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Variety Teen Variety มันๆของคนวัยทีนนะครับก็ได้รับฟังความคิดเห็นของน้องๆไปหมดแล้วนะครับเขาก็มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมที่เป็นท่านผู้ชมในระดับวัยผู้ปกครองและท่านผู้ชมที่เป็นระดับวัยทีนคงได้ข้อคิด ไม่มากก็น้อยโปรดเข้าใจคนวัยทีนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับรายการ Variety Teen ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการ Variety Teen Variety มันๆของคนวัยทีนนะครับทางช่อง Thaiphirom ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัดเบญจมบพิตรเขาได้ชื่อว่าชายล้วน
ใช่ครับ
ฟุตบอลนี่มีดีแค่ไหน
มีก็คือว่าทำให้พวกเราสามัคคีกันได้ครับ
ในขณะที่เราเล่นเนี่ย เรามีปัญหากับการเล่นหรือมีปัญหากับการเรียนแบ่งเวลากันยังไง
แบ่งเวลาทำการบ้านหรือว่า เวลาฝึกซ้อมต้องจัดสรรเวลาให้ดีครับผม
เรียนโรงเรียนนี้มีความภาคภูมิใจอะไร
เป็นชายล้วนครับ
ไอ้ที่ตอบที่ชอบชายล้วนนี่เป็นเกย์กันปะเรามีความรู้สึกยังไงที่บุคคลภายนอกเขาเห็นว่าเนี่ยคือโรงเรียนของชายล้วนซึ่งบางคนเขาพูดว่าดนตรีไทยมีแต่พวกตุ๊ดพวกเกย์มาเล่น
ทุกเพศก็เล่นได้ผู้ชายก็เล่นได้ผู้หญิงก็เล่นได้ทุกเพศทอมบี้เล่นได้หมด
ผมว่าโรงเรียนชายล้วนที่มีดนตรีไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ
กฎก็ไม่มีห้ามเข้ามาเล่นแล้วตำรวจมีหัวหรือเปล่าไม่มี
<laughs>